สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับกล่องการ์ด Sword and Shield SetA วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดโปเกมอนกันนะครับผม
นี่
ดูข้างๆกล่องกันก่อน หนึ่งแพ็คการ์ดสุ่มห้าใบ ในนี้มีสามสิบแพ็ค
ห้าสิบใบ
ร้อยห้าสิบใบเหรอ
เซฟิก
นะ
จี
ไม่ใส่หรอก ขี้เกียจ
อืมพูดเอาเป็นเอฟเฟกต์
อ๋อ พูดเป็นเอฟเฟกต์เอา
คั่วคั่ว
ขวกขวก เอาแล้ว นี่แหละ ขั้น ขั้นตอนที่ลุ้นระทึกที่สุด เราจะไม่เอามาจากกล่องนะครับ เราจะแกะเลย เอาเริ่มต้นทางไหนดี
ซ้าย
เราอยากได้ซอส เพราะฉะนั้นเราเริ่มซ้าย เพราะว่าซอสอยู่ซ้าย <sighs> มาซองแรก เอากรรไกร เอากรรไกรมาให้พี่หน่อย
ไม่ไงมีดดาบ
ฮ่าๆ เดี๋ยวมันจะทำการ์ดเสียหาย โอ้ย แกะยากว่ะ นะครับ ประเดิมซองแรก
ตึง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 
มือสั่น มือสั่นอะ
โอ้
เอ่อ อโร อโรรา เอเจน เออ เอเนจี เฮ้ย ตัวนี้น่ารัก ต่อไป เฮ้ย โดรอนจิ ตัวเห็นตัวนี้ว่ามันดี
ก็จะมีแต่โปเกมอนเคมี
ทันด้ง เหมือนข้าว ซาเชียน
โอ้
เราได้ซาเชียนแล้วครับ
มาตั้งแต่ใบแรก
นี่เห็นไหมบอกแล้ว เรา เราอยากได้ซาเชียน
ขอลองเปิดใบแรกทางขวาได้ไหม
เอา มา มาเปิดให้กล้อง ให้กล้องเห็นเลย ใส่ซองใสก่อนเลย
มา
เอ้ย อย่าเพิ่งระวัง ระวังโดนการ์ด ทำให้มันไหลๆลงมา โอเค หันหลัง เออ หันหลัง แล้วก็ตัด
น่ารักเลย
ขยับขยับมาให้กล้องเห็น
ชุบ ข้างหลัง
อืมหน้าหลังแล้วก็เอาแล้วก็เอาใบหลังสุดไปไว้หน้าสุดแล้วก็เปิดด้วยความเบาอย่าเปิดแรง แล้วก็พลิกขึ้นมา
ปึ๊บ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหเห็นแล้วแวบแวบเห็นแล้วแวบแวบ เห็นแล้วแวบแวบเขาเห็นแล้วแวบแวบ
มีอะไรบ้างด้วยครับ
โอ้โหโอ้โหค่อยเปิดทีละนิดเฮ้ยเหมือนมิวทูเลยไม่ใช่อะไรอ่ะทำไมมีเขา โอ
อู้น่ารัก
้ น่ารักน่ารักน่ารัก
ใส่ใส่
ใส่ก่อนใส่ก่อน
กรอบดำด้วย
ใช่เพราะว่า V เพราะว่าไอตัว V อ่ะกรอบมันจะดำทุกอัน
โอ้ ไอแพด
อยู่ข้างหลัง อืมซองใส่ อ่ะซองต่อไปเราจะเปิดจากซ้าย จากซ้ายไปให้หมดก่อนแล้วค่อยเปิดไปขวา
เฮ้ ก็เราเปิดในร่างสุด
โยคุบะริสึ บิเรริดามา เอา
ว้าว ต้องมีราคาหน่อย
ซึนะ
นี่
เฮบิ
อยู่ข้างกล่อง
ไม่มีอะไรโอเคเฮ้ยร่างแรกเฮ้ยร่างแรก
เหรอ
เฮ้ยมันคือร่างแรกเพิ่งเคยเห็นร่างแรก
ไม่ใช่ร่างแรกเป็นนี่
เออว่ะเฮ้ยทำไมร่างสองมันน่ารักกว่าร่างแรกอะทำไมตามันกลม
เดี๋ยวก็ได้คนออกมาวาง
ๆต่อไป
ช่างเชื่อม
ไม่มี ในในกล่องนี้ไม่มีช่างเชื่อม นกฮูกร่างสอง แล้วก็นก นกธรรมดาอุ้ยแล้วก็นก อย่าบอกด้วยว่านกเอ้ยไม่ใช่นก
เฮ้ย
และสุดท้ายอะไร โอ้โห Energy Speed
ว้าวโคตรเท่
อะไรเด็กนี้เป็นเด็กไฟฟ้าหรือไงเนี่ย <coughs>
เปิดมาได้ อาเชียนก็สุดยอดแล้ว
เฮ้ยตัวนี้ตัวตัวนี้ค่อนข้างดี แล้วการ์ดพลังพื้นฐานจากบนมือ หนึ่งใบแล้วติดให้โปเกมอนบนเบนช์ ว้าวโอ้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 เมื่อกี้ขอบขอบโผล่ขอบขอบโผล่ เห็นแล้วแบบกิ้งก่าไฟฟ้า อุ้ย
รถไฟ
ไม่ใช่ อันนี้มันคือคนไม่ใช่มันไม่ใช่คนมันคือโปเกมอนหลายหลายหลายๆตัวยืนซ้อนกันเฉยๆตอนแรกตอนแรกเห็นครั้งแรกนึกว่าหนอน
อื ม
อุ้ยหุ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 ย
อุ้ย
วี
เรียวตา
วีเฉยๆซามาเซนต้า
อู้
โอ้โห
บอกเลือกตัวหน้ากล่องมันต้องมา
ซามาเซนต้าวี
กรอบดำด้วย
โอเคโอเค
หานับ ต้องหานับ
ซามาเซนต้าวี ไม่รู้โอเคหรือเปล่า น่าจะใช้ใช้ได้อยู่
ซาเชียนลู
อยากอยากได้อยากอยากได้ซาเชียน เอ่อ
นี่
super rare อันนี้ซามาเซนต้า อันนั้นซาเชียน
ซูเปอร์แลนด์นี่คืออะไร วีแม็ก
super rare super rare จะเป็นการ์ดสีชมพูชมพู จะเป็นสีสวยๆหน่อย ไม่ใช่ไม่เชิงสีชมพูมันจะออกสีสวย
อ๋อ ขอดึงไปสุดท้ายมาเปิดเลยได้ไหม <laughs>
ๆ ได้
ข้ามขั้นตอน
ในในกล่องนี้ ตัวพวกที่แพงจะเป็น เอ่อ เป็นอะไรวะ เป็นหมาหมาทองแล้วก็บอส เอส อาร์ หมาทองแล้วบอส เอส อาร์
หมาทอง หมาทอง
ไม่ใช่หมาทองไม่ใช่ตัวนี้
โอเค
หันหลัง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 
อืม ชุบ
เอาใบหลังสุดไว้หน้าสุด
เปิดยังไงให้มันไม่เห็นใบหลังสุด
ก็เปิดดีๆ พลั่วพลั่วคำสาป
อู้นี่อันนี้ตัวข้างกล่อง โทนิตะ ว้าว อืม
ฮิโตฮิโตซึกิ
ดาบ
อะไรอ่ะ
อืม
เอาใบสุดท้ายแล้วเหรอเอา
เปิดแล้วสองซอง
เราไปต่อกันเลย เนี่ยไม่อยากให้เกอร์แบบ แต่ว่าหันลงหันลงแล้วก็ตัดเดี๋ยวมันจะโดนการ์ดให้หันขึ้น เฮ้ย ดาบ ดาบ ดาบอีกอัน
อืม
ปิปปี้
ยูปี
ยาจิรอน โดมิ โดมิเลอร์ เอาแล้วเริ่มเลื่อมมีเริ่มเลื่อม
โห
เริ่มเลื่อม การ support trainer support โอ้โห full art
ว้าว โห
ก็สวยอยู่
มีราคา
เอส อาร์ Super Rare อ่า Super Rare ออกแล้ว ไม่นะ
เลิศ
ไปต่อ
แล้วการก็จะฟอร์มเพิ่มขึ้น
ใช่ แล้วคือการอันนี้กับการอันเก่าเราไม่สับเอ้ยเราเล่นเราน่าจะเล่นด้วยกันได้อยู่มั้ง การน่าจะเอามาเล่นด้วยกันได้อยู่
อืม
<coughs> อ้าวมาอีกแล้วร่างแรกยังไม่ออกเลยมีแต่ร่างสอง มิบลิม อาอาซานัน เอ๊ะเอ๊ะมันเห็นอะไรแวบๆอ๋อไม่ใช่คิดไปเอง
<laughs>
กาลาเนียส
ว้าวการัน
ก้อนทอง
<laughs>
เฮ้ย
มันกำลังจะกลายเป็นหินสาระ
มันดูมินิมอลจริง
สามพัน สิบ
ๆพี่กรณ์โดนการ์ดเกอร์ตัดอย่างนั้น
ไม่โดน
โอเคก็มั่นใจว่าอย่างนั้นก็ เอาเลย
คือกลางหมดแล้ว อืม ว้าว ร่างสอง
อืมไหมพรม
หี ดินน้ำมัน เฮ้ย มาเป็นรูปเลย
สวย
โอ้โห
ฟูโร
เกลือ สองแพ็คก็แล้วกัน ขโมย
จีรักจีโน คาเมเทเท
โลคงกระพัน
เทปริม นางหนึ่งอ๋อ ปลา ทูสเครปเปอร์ เอาละครับเรายังอยู่ฝั่งซ้ายอยู่เหมือนเดิม เอาเห็นแล้วอ่ะเอาหยิบเลยแล้วกันนะมา เฮ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดใบผิดใบผิดใบเดี๋ยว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 ดูดูผิดดูผิดดูผิด เออโรราเอเจน เอเนจีซอนชีโฮโฮ
โอ้โห
การาเนียส
ว้า
โอ้โหทำไมมันสวยอย่างนี้
เฮ้ยมันมีอะไรแหลมมีอะไรแหลมมีอะไรแหลม
เนียสวีแม็กครับโอ้
ว้าว
เออ ปวดหัวเลย
เนียบร่างวีแม็ก เอ๊ะ ไม่ใช่ โห
ให้ตายเถอะ
สักสองสามร้อย
ร้อยเดียว
เอา อืมเริ่มเรื่องออกมาก็โอเคแล้ว แค่เห็นเริ่มเรื่องก็ดีใจแล้ว มือสั่น
โยคุบะริสึ แล้วก็เหมือนเดิม อาซานัน
โปเกบอล
อ่า บิริริดามา เอาดาบ ไม่มีอะไร
อืม
เรามาเปิดอะไรแปลกๆแบบแปลกใหม่กันหน่อย ที่จะเอาใบเทพแกะแล้วก็คว่ำหน้าไว้ คว่ำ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 แล้วก็เปิดทีละใบ เปิดทีละใบ ทีละใบ
ทำไหมที่เราได้
อ่ะ เปิดการ์ดธรรมดาก่อน ไข่โพนี่ เอ้ย ทันดง สไตรตะกะเตน
Training Court เป็น Stadium เพื่อนอะไรผู้เล่นฝ่ายสามารถใช้ได้หนึ่งครั้งในแต่ละ turn ของตัวเลือก เลือกการ์ดพลังพื้นฐานหนึ่งใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายตัวเอง ให้ฝ่ายตรงข้ามดูและนำขึ้นมือ ไปให้ไวครับ ไปให้ไว ซาเรม มาโฮมิว แล้วก็โงร่างแรก โอ้โกสร่างสอง น้องทราย เป็ดถือต้นหอม โมรุเฟโกะขนโอบง โกสคาเมะเช็คเช็คโฮโฮรั่วอุ้ยอันนี้ร่างแรก ไม่โคลิ
โอเค ร่างสอง จิรามี <coughs> เอาไหนกันดี
เออ
เอาใบนี้ก่อนแล้วกัน
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้
เออไปนั่นแหละ
ฮึบโอ้โห
อู้นี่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 
วี วีมา
อะไร
ไป ไปต่อไป ไปต่อไป ฮึบ โอ้ไม่มีอะไร
โอ้
ใส่ซองก่อน ใส่ซองก่อน
อืม
งั้นกล่องนี้จะเกลือไหมเนาะ เหมือนครั้งก่อน ค่อนข้างเกลือมาตลอด แล้วก็ได้ดีซองสุดท้าย
สลับกันเถอะ
ตรงกลาง ฮึบโอ้โห
โอ
ไม่เท่าไห้ร่
เออ
เท่ากับว่าก็จะได้เปิดมากกว่าห้าอันนั้นนี่
ข้างบนดีกว่าไม่งั้น ฟึบ
โอ้โหหมาวี
ว้าว เห็นไหม
เฮ้ย
หมาทอง พี่บ้างบ่
หืมกูโรไม่มีอะไรออกไปข้างบนหัวดีกว่า ฮึบโอ้โห
บนขวาสิบนขวา
ล่างสามบนขวา ไปต่อฮึบโอ้โหไข่แห่งความสุข
โอ้ มันต้องมาแล้วไข่ก็ยังมา
กันตรงนี้กันฮึบโอ้โห เป็ดถือต้นหอม เอ้ยเหมือนมันจะมีโล่ด้วยแฮะ ยังไงต่อไปสิฮึบโอ้โห โอลิฟ แบบปกติแต่เราเป็นแบบ full art โอ้ย งูร่างสอง สองใบ ฮึบ โอ้มาซามาเซนต้าแบบธรรมดา
ว้าว
ใบสุดท้ายอ้าฮ่า
ไข่ น้อย
วีออกสองตัว
มันจะอยู่ในนี้ มันต้องอยู่ในนี้ อันนั้นก็ดึงเปิดแค่ใบหนึ่งก็ถือว่าถ้าเกิดรวมมันจะมา
อยากได้ ultra rare จังเลยขอ ultra rare ดีๆ
กรอบวิบวับแยก โอ้โห อืม
นี่คู่กันเอ้เรียกเรียกพวกออกมา
ว้าว มันต้องมี ตัวดับที่วิบวับวิบวับเหมือนตัวโล่ที่เรามี มันต้องมาเพิ่มเป็นเพื่อนกัน
ใช่ ก็ล่างสอง
โทนโทน
แล้วก็มาน้อย สวาโมรา นี่
วี
หมา ร่างแรก อุ้ยมีสีดำน่าจะเป็น V V เฉยๆอุ้ยได้ V เยอะเนี่ย ได
โดโด
ไดโอโด ใครอะ ชาฮา
โอ้ตัวนี้สู้
เอาไว้ก่อน
ตัวของประธาน
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใส่ซอง เหลือสามซองแล้วนะ ไม่มี ไม่มีการ์ดดีๆออกมาเลย ไม่มีการ์ดวาว เอ้ย ผ้าคาดหัวอันนี้ดี จิรามี่ อ่า ไม่มีอะไร ตะกแตนล่าง
เฮ้ย พัฒนา
ล่างสอง เอ๊ะกลัวไม่ได้เปิดกล่องสองจังเลย ถ้าเกิดอันนี้เกลือนี่ โอชานา เฮ้ย นี่ไงร่างแรกก็จะมา เฮ้ย ตัวนี้ค่อนข้างดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวียนเลื่อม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  เป็น เอ่อ ร่างสองบริมอออน ตัวอะไรวะ เฮ้ย ไม่คุ้นเลยแฮะ สกิล my head เอ้ย my my head แปลกดี
ผมจะเอานมกันอย่างนั้นไม่ได้
พี่จะเอารวมกัน
แล้วพี่อยากได้แค่อีกใบนึง
เหลือสองซองสุดท้าย ปลา มามาซูนร่างสองมาเลย
ปลาดุก
กระรอก ปลาหมึก อ้าว ปลาชิอุนิ เออ ไม่มีอะไร เฮ้ย คันเบ็ด นี่ไงคันเบ็ด <laughs> ได้คันเบ็ด
ฮะแล้วเรา เราเจอคันเบ็ดหลายใบแล้วนะ
เอาล่ะ เพิ่งเห็น
หลายซอง
เฮ้ย อันนี้มันจะขายได้
โอ้ตั๊กแตนมาอีกแล้ว
ตั๊กแตน ยาจิรอน ซอนซี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หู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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ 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 อันนี้
มาแล้วมาแล้ว
ธาตุ ธาตุ
เฮ้ย
ธาตุเหล็ก ธาตุเหล็ก
ธาตุเหล็ก
ธาตุเหล็กเอาแล้วว่ะ ซาเชียนกับซามาเซนต้า อ่านชื่อ โอ้โห
โกโด ไอ้โกโด
เอ้า โอ้ เออ อยู่ อยู่คู่ อยู่คู่กันไปเลยไป
โกโด
ว้าว เอาว่ะ กล่องนี้เกลือสุดยอด
อย่าพึ่ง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  โกโด
ถ้าเกิดใบสุดท้าย โอ้โห มันน่าจะ อัตราดรอปมันน่าจะเหลือ ไม่ น่าจะไม่เหลือการ์ดดีๆให้แล้วมั้ง
แค่สองเปอร์เซ็นต์ก็จะทำให้มันออกให้ได้ ครับ
ได้ วี Max มาสองใบ ได้
อุ๊ย
ทริป Triple R มาสองใบ
เดี๋ยวจะได้เพิ่ม
มี Double R Double R สาม มี Super Super Rare
ไม่บ้าง
เอาแล้วช้าง
โอเคก็ดูดู เฮ้ยไปดูอีกแล้ว มาถือ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยหมดแล้ว มันไม่มีซองไหนซ่อนไว้อีกแล้วใช่ไหม น่าจะหมดแล้วเนาะ มันมันไม่มีซ่อนอีกแล้วเหรอมันมันต้องมีใบไหนตกสักลงพื้นสักใบไหม โอ้ หมดแล้วเกลี้ยง
เหมือนเรา
สรุปรวบยอด
แต่ของเรามี ซาเคียนแล้วก็ซามาเซนต้าออกนะ
อืม
มันจะไม่แพงเลยเหรอ
ไม่แพงขนาดนั้น ไม่แพงที่จะพอดึงราคาทั้งหมดนี่ขึ้นมาได้
ก็ไม่ดึงราคาหมดหรอกสามสี่ร้อยห้าร้อยอะไรประมาณนี้
ไม่ถึงหรอก
อะไร
โอ้สำหรับวันนี้ก็ อย่าย่อท้อกับความยากลำบาก เจอกันใหม่กล่องหน้า บ๊ายบาย
สิบกล่อง